คุณเคยได้ยินไหมคะว่า ความรู้สึกเป็นกุญแจ สำคัญที่ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิตได้ ไม่ใช่แค่การทำงานหนักหรือการวางแผนที่ยอดเยี่ยม แต่คือการรู้สึกดีต่อสิ่งที่ปรารถนา ทำไมความรู้สึกดีถึงสำคัญขนาดนั้น เพราะความรู้สึกดีเป็นพลังงานบวกที่เชื่อมเรา กับสิ่งที่เราต้องการได้ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณบอกจักรวาลว่าเราพร้อมที่จะรับสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต ในขณะเดียวกันมันก็สร้างแรงดึงดูดที่ทรงพลัง ที่ทำให้สิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตเรา ได้เร็วขึ้น มาถึงตรงนี้คุณคงอยากรู้แล้วใช่ไหมว่า แล้วเราจะสร้าง ความรู้สึกดีได้อย่างไร มีสามวิธีง่ายๆที่คุณสามารถเปลี่ยนความคิด ความรู้สึกให้สอดคล้องกับ สิ่งที่ปรารถนา วิธีแรกคือ การจินตนาการถึงความรู้สึก เมื่อคุณมีสิ่งนั้นอยู่แล้ว ลองหลับตาและจินตนาการว่า คุณมีสิ่งที่คุณต้องการแล้ว รู้สึกถึงความสุข และความพอใจที่มันนำมาให้เรา และให้ความรู้สึกนั้นเติมเต็มใจเรา เราก็ว่ามันเป็นของคุณอยู่แล้ว วิธีที่สอง การอยู่กับปัจจุบัน บางครั้งสิ่งที่เราต้องการเนี่ยอาจยังมาไม่ถึง แต่การ มีความสุขอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันเป็นการที่ทำให้ใจเราเต็มไปด้วยพลังบวก ที่พร้อมจะรับสิ่งที่ดี การสังเกตความสุขเล็กๆรอบตัวเราเนี่ย มันช่วยให้เรา เปลี่ยนความรู้สึกจากการรอคอยเป็นการเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่มี วิธีที่สามคือการแสดงความขอบคุณ ความขอบคุณเป็นพลังที่ทรงพลังมาก มันทำให้เราตระหนักถึงคุณค่าและความสำเร็จที่เรามีอยู่ ยิ่งเราขอบคุณสิ่งที่มีมากเท่าไหร่ เรายิ่งสร้างพื้นที่ให้จักรวาลเติมเต็มสิ่งดีๆเข้าไปได้อีก สามวิธีเนี่ยเป็น วิธีง่ายๆที่เราสามารถสร้างความรู้สึกดี ต่อสิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นความรู้สึกดีที่มีต่อสิ่งที่เราต้องการนั้น ไม่ว่าจะเป็นความรักความสำเร็จหรือความสุข มันคือกุญแจไขประตูสู่ความปรารถนาทั้งหมด การมีความรู้สึกดี ต่อสิ่งนั้น มันเป็นการบอกจักรวาลว่า เราพร้อมแล้ว ลองเริ่มรู้สึกดีตอนเนี้ย รู้สึกดีกับ สิ่งที่มี แล้วสิ่งที่ปรารถนาจะค่อยๆเติมเต็มเข้ามาในชีวิตของเรา ง่ายขึ้น รู้สึกดีตอนเนี้ย เพื่อ ได้รับสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะรู้สึกดีกับสิ่งที่คุณต้องการ และเปิดรับสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณ ขอบคุณมากนะที่ฟังพี่เล็กจนจบ ถ้าคุณต้องการแรงบันดาลใจนะอย่าลืมนะคะกดติดตามช่องพี่เล็ก